สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ วันนี้ได้เดินทางมา วัดบ้านกวนบุ่นนะครับ มาดูว่า จะอัปเดตอะไรลงไป พอดีมาเห็นช่างปูกระเบื้อง มาปูแล้วนะครับ แสดงว่า อ๋ออลูมิเนียมนี่ต้องได้ แก้ใหม่เนาะ
แม่น
เปิดบ่ได้ตกอีกแล้วก็เพิ่มกระเบื้องขึ้นไปอีกต้องได้ตัด ดูร่องรอยก็ โอเคครับ ยังสิได้โป้อีกนะครับยังจะได้โป้อีกนะครับ
ยาแนว
ยาแนวโป้ยาแนวนะครับ ช่างนี่ มา ทำงานกี่วัน3 วันแล้วจะกี่ตารางเมตรนี่ครับ ได้จักตารางเมตรแล้วเนี่ย3 มื้อ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ง่ายๆนะครับ พอดีมีเสียงนะครับ ขอเพิ่นแป๊บนึง นางนะ ขอเพิ่นแป๊บนึง ดูร่องกระเบื้องนะครับแนวกระเบื้องนะครับ ตรงเป๊ะเลยครับความห่างพอดียาแนวนะครับ เนาะเวลาปูกระเบื้องนี่เขาสิ บ่ให้ชิดเกินไปเนาะ บ่ให้ห่างเกินไปให้มันได้ร่อง นะครับวิธีถ้าช่างเขารู้นะครับ แต่ถ้าคนไม่รู้ทำไมห่างจังแบบนี้นะ ทำไมชิดนี่เขาสิบ่ค่อยนั่นแต่ว่าชิดมากไม่เป็นผลดีนะครับ วิธีหลักการช่างทำงานนะครับ ขอแต่ว่าแผ่นกระเบื้องนี่เนี่ยครับรูปอย่างเงี้ยนะครับเวลาเดินไปนี่มันจะไม่สะดุดเท้านะครับ เวลาย่างไป อย่าเพิ่งตัดนะครับนะ จัก 4-5 นาทีนะ ถ้าย่างไป ถ้ารูปมันสะดุดนี่มันก็ถือว่าระดับแผ่นกระเบื้องนี่มันจะไม่เท่ากันครับ ฉะนั้นแล้วอยู่ในระดับที่ว่าดีโอเคเลยแหละครับ ร่อง พวกร่องพวกอะไรนะครับ ระดับกระเบื้องนี่ ระดับกระเบื้อง ถือว่าโอเคเลย ปูเข้าไปก็สโลปแล้ว ทีนี้ วันนี้ช่างมาสองคนนะครับ สองผัวเมียนะครับ ซอยกันเฮ็ดสองผัวเมีย ก็เป็นช่างน้องนุ่งแถวบ้านผมนั่นแหละครับ ใกล้ๆ กับบ้านเกิดผมนั่นแหละ นี่สิครับ 3 มื้อแล้วเนาะ มาอยู่นี่เนาะ
3 มื้อนี้ค่ะ
จักตารางเมตรแล้วนะฮาม ได้ประมาณเท่าไหร่
20 กว่าแล้วครับ
20 กว่า จักคนมาเฮ็ด
ปูผู้เดียวครับ ลูกน้องสองเมื่อวาน
ลูกน้องสอง
ว่าสิมายังบ่เห็นอยู่ครับนี่
ยังบ่เห็น ปูเอาสองผัวเมียเอาโลดแล้ว ไว้เฮ็ดอันใดเนาะ
มาซอยสองสามมื้อจังหน่อยผัดหลานมาได้เลี้ยงหลาน สิบ่ได้มาซอยเพิ่นหรอก
เออ เกี่ยวข้าวแล้วบ่
บ่ได้เกี่ยวค่ะ บ่ได้เฮ็ดนา
บ่ได้เฮ็ดนา เฮ็ดแต่งานอย่างเดียว โอ้ย ดีแล้วเนาะ มีงานได้เงินเนาะ ช่วยกัน ปูนจะเป็นปูนเขียวนะครับ TPI แม่นบ่ เดี๋ยวนี้เหรอ
ครับ ปูนก่อมวลเบา
ก่อมวลเบา มันหนึบกว่าบ่หรือไง
เอาผสมซอยจักหน่อย
อ๋อ ผสมซอยเนาะ ครับ เป็นสูตรของช่างกระเบื้อง ปูกระเบื้องนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะตามขึ้นมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อันนี้ 8 แล้ว 9